สวัสดีครับพบกับผมช่องช้างน้องพรรษานะครับผม วันนี้จะพามาดูคุณยายกัญญานะครับผมนอนกลางวันนะครับผม
นี่วันนี้
วันนี้ก็คุณยายกัญญาก็ไม่สบายอีกแล้วนะครับผม
มาอีกแล้ว
ครับผม คุณยายกัญญานะครับผมนอนกลางวันนะครับผม ถ้าช้างนอนกลางวันนี่ก็ช้างไม่สบายนะครับผมนี่ครับผม กำลังลุกขึ้นนะครับผม สงสัยจะเจ็บท้องอีกนะครับผม นี่ครับคุณยายกัญญานะครับผมเมื่อกี้ก็นอนนะครับผมเพิ่งลุกนะครับผม
นี่นอนนอนครั้งที่สองแล้ว
วันนี้นอนสองเที่ยวแล้ววันนี้จิต
นอนนี่ครั้งที่สองเทียนี่
วันนี้คุณยายก็นอนครั้งที่สองนะครับผม คุณยายกัญญาก็ไม่สบายนะครับผมนอน ครั้งที่สองนะครับผมเห็นควานบอกนะครับผม ก็อาจจะดูผอมไปหน่อยนะครับผม ครับ ครับผมก็อาจจะมีแต่ซี่โครงหน่อยนะครับผม ว่าคุณยายกัญญาก็ไม่มีฟันแล้วนะครับผม บิดบ่ยังจิตยามนอน
ฮะ
นอนบิดบ่
นอนหูเจ็บเลยเหรอ
นอนธรรมดาบ่บ่บิดบ่ยังบ่
ฮะ
นอนบ่บิดบ่ยังบ่
นอนซื่อๆเที่ยงๆเลยนอนไม่บิดตัว นอนไม่ดิ้นนอนตรงริบ
เอายามมื้อคืนทายบ่
มันขึ้นทายอยู่กุลามนอก นี่มันมานี่กุลามมาลางแล้วมันประทันทาย
บ่พาขี่ขี่
กูเห็นกูขี่เลยสองรอบ
ครับผมวันนี้ก็นอนสองครั้งนะครับผมนอนกลางวันนะครับผม คุณยายกัญญานะครับผมก็อาจจะดูผอมหน่อยครับผมก็อายุเยอะแล้วครับผม อายุก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบแล้วนะครับผมนี่ครับผม คุณยายก็ไม่สบายนะครับผมก็จะมีรอยน้ำตาไหลด้วยนะครับผม ครับผม ครับผมเป็นรอยน้ำตาไหลนะครับผม
เอา เนี่ย เย็น เอา
ขี้เย็นไหมจิต
เย็นเย็น เย็นปานกลาง
ครับผมคีงก็ตัวก็จะเย็นๆหน่อยนะครับผม ว่าช้างไม่สบายก็จะไม่เย็นหน่อยครับผม
เตือนจู เต้ เด็กปีรองนี่เหรอเออเด็กก็โอ้ยอนุกดมาทาย
ครับผม ก็จะดูผอมๆหน่อยนะครับผมคุณยายกัญญานะครับผมก็อายุเยอะแล้วครับผม ครับผมท่านไหนอยากจะช่วยเหลือครับผมก็ติดต่อตาจิตไม่ได้นะครับผม ครับผม วันนี้ก็นอนสองครั้งแล้วนะครับผม สงสัยจะเจ็บท้องอีกนะครับผมคุณยายกัญญา ปกติคุณยายกัญญานี่จะเดอะจะเป็นช้างที่ยืนตอดเงานะครับผม วันนี้ก็อาจจะดูซึมๆหน่อยครับผมนะครับผมดูจากงวงครับผม สงสัยจะเหนื่อยครับผม ครับผม ปกติคุณยายกัญญานี่จะเดินตอดเงานะครับผม วันนี้ไม่สบายนะครับผมนี่ครับผมดูจากงวงนะครับผม สงสัยคุณยายจะเหนื่อยนะครับผม ดูจากงวงครับผมวางไว้กับดินนะครับผม ปกติช้างจะไม่ค่อยวางงวงไว้กับดินนะครับ ครับผม เดี๋ยวก็จะมาถ่ายอัปเดตคุณยายกัญญาเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับผมดูคุณยายนะครับผมเดี๋ยวก็เอางวงวางไว้กับดินนะครับผม นี่ครับผม สงสัยจะไม่สบายนะครับผม ผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับผมแล้วก็จะมาอัปเดต อาการของคุณยายกัญญาเรื่อยๆนะครับผม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมให้กับคุณยายกัญญานะครับผม สวัสดีครับ